สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูหนูนาอีกแล้วนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้เราก็เรียนในหน่วยการเรียนรู้หนูทำได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนนะคะ คุณนามีคำคล้องจองใหม่มาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกพูดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กๆพูดตามคุณหนูนาได้เลยนะคะ คำคล้องจองหนูทำได้ อาบน้ำแต่งตัวเร็วไว หนูทำเองได้แน่นอน ทานอาหารเก็บช้อนและส้อม ทำได้แน่นอน หนูทำได้เอง
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำคล้องจองหนูทำได้ของเรานะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่องด้วยนะคะ ต่อมาคุณอาจะมีนิทานเรื่องใหม่มาฝากเด็กๆ มีชื่อเรื่องว่าหนูดีทำได้ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อยากฟังหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วและอยากฟังแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
นิทานเรื่องหนูดีทำได้ เรื่องโดยตุ๊ปปอง หนูดีตื่นนอนแต่เช้า กระปรี้กระเปร่าสดชื่นแจ่มใส ปิ๊งปิ๊งลืมตาแป๋วแหวว หนูดีตื่นแล้วบิดขวาบิดซ้าย แม่จ๋าพ่อจ๋ามากอด หอมฟอดฟอดฟอด ชื่นใจชื่นใจ ช่วยแม่เก็บหมอนไว้ที่เก่งจริงนะนี่ หนูดีทำได้ แปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัว ปรบมือรัวรัว หนูดีทำได้ ใส่เสื้อติดกระดุมเอง แม่ชมเก่งเก่ง หนูดีทำได้ พ่อแม่ตระเตรียมอาหาร ลูกตระเตรียมจาน หนูดีทำได้ พ่อชมเก่งเก่ง หนูดีทำได้ แม่จ๋ากวาดบ้านถูบ้าน ลูกยิ้มหวานหวาน หนูดีทำได้ พ่อจ๋าล้างรถสีแดง ปรบมือยิ้มแฉ่ง หนูดีทำได้ ต่อบล็อกกับพ่อสนุกดี แล้วเก็บเป็นที่ หนูดีทำได้ แม่ชวนทำขนมหวาน ให้ป้าข้างบ้าน หนูดีทำได้ แม่อ่านหนังสือสนุก นั่งฟังไม่ลุก หนูดีทำได้ พ่อเล่านิทานสนุก นั่งฟังไม่ลุก หนูดีทำได้ พ่อแม่ร้องรำทำเพลง ร้องแจ๋วรำเจ๋ง หนูดีทำได้ ค่ำแล้วพ่อกอดแม่หอม หลับกับเพลงกล่อม หนูดีทำได้
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานหนูดีทำได้ของเรานะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าหนูดีสามารถทำได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ สามารถทำได้เองแล้วก็ยังสามารถช่วยงานพ่อแม่ได้ด้วยนะคะ และถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ สามารถทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองได้ด้วยตัวเอง หรือว่าจะช่วยงานผู้ปกครองเล็กๆน้อยๆนะคะ เด็กๆก็สามารถมาเล่าให้ครูหนูนาฟังนะคะ ด้วยการถ่ายเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าวาดภาพแล้วมาเล่าเรื่องให้ครูหนูนาฟังก็ได้นะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้บ้างนะคะ คุณครูหนูนารอชมคนเก่งอยู่นะคะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมฝึกท่องคำคล้องจองด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณหนูนาต้องไปแล้ว เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย